มาเด้อกินเนื้อย่าง หม้อนี่ยายสายซื้อสั่งซื้อจากเอ่อ จาก Amazon มีน้ำซุปนำ น้องเบิ่งเด้อ สามีกินกับเบียร์ ยายสายกินน้ำโค้ก มื้อนี้ทำงานหนักแหน่พี่น้อง อันพากันขนไม้อะ ไม้แห้งที่สำหรับเอ่อทำเอ่อเตาผิงเนาะ ที่ยามหนาอันคิดเห็นเวลา เบิ่งในหนัง เตาผิงเขาเจ้าก็จะจะจุดช่วงหน้าหนาวนะที่มีคือก่อไฟบ้านเรานั่นล่ะ สั่งซื้อ รถเอ่อ รถก็จะมาส่งเป็นคือรถเอ่อ รถเอ่อรถเอ่อรถพ่วงนั่นล่ะ มาส่ง รถพ่วงใหญ่ๆได้บ่แม่นรถพ่วงรถสิบล้อบ้านเราน่ะมาส่งแล้วก็ขนกัน เตรียมไว้สำหรับหน้าหนาว เพื่อนบ้านเขาเจ้าก็เฮ็ดเราก็เฮ็ด มันก็มีอยู่เครื่องทำความร้อนแต่ว่า ของยายสายมันบ่ได้ใช้น้ำมันใช้ไฟฟ้าตรงก็เลยจะต้องเสียหลายก็เลย อันทำอันก่อไฟนำหน้าหนาวก่อไฟเตาผิงน่ะ อือ ก็เลย เมื่อย ปีหนึ่งทำเทื่อหนึ่งทำก่อนอ่า ช่วงหน้าหนาว ปีนี้โชคดีนะสามีอยู่เพิ่นช่วย ปกติ ปีที่แล้วยายสายเฮ็ดผู้เดียว โอ้ยเมื่อยหลาย สามมื้อค่อยแล้ว คนอยู่หั้นล่ะพี่น้อง ยายสายเฮ็ดผักหลายได้ผักกันบรอกโคลี สีขาวบรอก ดอกกาดขาวกับบรอกโคลี มีแครอทมีหัว มีต้นหัวหอม หัวหอมใหญ่ น้ำซุปมันจะหวาน สามีเพิ่นเล่นกับกล้อง อยู่ต่างประเทศก็พยายามทำตัว เฮ็ดอิหยังให้มันคือประเทศไทยเบิด ก็จะบ่ต้องคิดฮอดประเทศไทยปานใด ยายสายโชคดีอยู่สามีเพิ่นกินได้ทุกอย่าง แต่ว่าบ่กินอย่างเดียว ที่มีน้ำปลาน่ะเพิ่นบ่ เพิ่นบ่กิน เพิ่นไปอ่านเบิ่งแล้วเพิ่นบ่รู้ว่าไปเจออิหยัง มันทำมาจากอิหยังยายสายก็บ่รู้คือกัน มาม่ารสไก่ ซื้อมาเป็นลังเลยอะ แบบจัมโบ้ ไปยามใดก็ซื้อเป็นลังเป็นลังสามีก็กินได้ ลูกก็กินได้ อืม มันจะแซ่บสามีใส่ตะเกียบเก่งบ่พี่น้อง ยามค่ะ use you use การกูดเพิ่นไปทำงานอยู่แถวเอ่อเกาเกาหลีใต้อะ บริษัทส่งไปเพิ่นก็เริ่มใช้เพิ่นหัดใช้นะฉันนะ You were in South Korea เนาะ
Mhm.
มันดันดูเอาอูบุงอะเด้อ
Ja. Und dann in China gewesen mit 'nem, ähm, Ko
แล้วก็เพิ่นไปทำงานประเทศจีนนำ
meinem Kollegen, der ist mit 'ner Chinesin verheiratet
อะฮะ
und <chuckles> dann war er war da auch da, ist 'n alter Kollege, 'n älterer. Und
Er ist Deutsche.
ja, und wir dann auch da gewesen. Er war aus Deutschland und ich war aus Deutschland und dann waren da eins, zwei, drei, vier, na, zuerst waren vier und dann hinter ähm, drei ähm, chinesische Kollegen
อือฮึ
von der Firma. Und <unintelligible> ähm, der Harald war da so Mittagspause, Mittagessen,
โอเค
alles am Nehmen und er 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 hatte ja die chinesischen Freunde und war war auch schon öfters da von äh, beruflich dort und ich alleine.
ค่ะ
Und und halt und er denkt halt: „Wow, 'n junger Kollege, Asien, ja, <chuckles> hat hat sich nichts gedacht und und dann war ich am Essen am Essen und er so: „Das ist aber ganz schön cool. <unintelligible> Ich so: „Ja, ja, kein Thema. Bin mit mein bin mit 'ner Thailänderin verheiratet.“ Und er so: „Oh, das wusste ich gar nicht.“ Und das erklärt das erklärt dann aber auch, wenn mit den Stäbchen so gut zurechtkommt.
Ja. พี่น้องเบคอน ท่านอีกอันแปลเนาะ
Ja.
อันบ่ขอเพิ่นบ่ขออนุญาตแปลได้บ่เพราะว่าเพิ่นเว้าหลายเนาะยายยายสายจะจำบ่ได้ เพิ่นบอกว่า เพิ่นว่าเพิ่นไปเอ่อทำงานอยู่ Korea แล้วก็มีอืมไปทำงานประเทศจีน แต่ว่ามีเพื่อนร่วมงานคนจีนนำสามคนว่าเนาะแล้วก็อืมเขาก็แต่งงานกับคนอันมีคนบางคนเขาจะแต่งคนเยอรมันนะไปแต่งงานกับคนจีนใช้ไม้ตะเขียบเก่ง อันนี้สามีก็โอ้เพิ่นนะเขาเจ้าเลยตกใจว่าสามีนะอั่นยายสายคือใช้ไม้ตะเขียบเป็นเพิ่นเอ้าก็ว่าฉันแต่งงานกับคนไทยอ้าเขาก็พากันตื่นเต้นกันพุ่นนะอืม เพิ่นใช้คล่องไง เขาเจ้าเลยประทับใจเพิ่น เพิ่นเลยขี้คุยว่าเพิ่นเมียเมียคนไทยเพิ่นนะ ก็เลยถาม โอ้ คุยกับสามีมา เอ้า น้ำซุปเราคือเบิดแล้วเพิ่นน่ะ ยังมียังมีเพิ่นน่ะ ยายใสมักกินน้ำซุปไม่ผักหลายๆ ซดน้ำมันร้อน เอาให้สามีก่อน เดี๋ยวเพิ่นจะจ่อยลง
Okay.
ฉันหับอายนะนะ
Ja, ja, nimm dir, ich ja, das schon.
บอกสามีว่าฉันเอาอันหนึ่งได้ อเพิ่นนะฉัน
Gibt's noch mehr?
เพิ่นว่ามีเบคอนอีอยู่เพิ่นว่าเอาโลดเพิ่นบ่ได้มีปัญหา
Mit, mit neu Bacon?
เบคอน เบคอนเพิ่นนะ
Mit neu, mit neu.
วัดนิดหน่อยนั่น
Mit Bacon.
อ๋อยังมีอันเบคอนอีกนิดนึงเพิ่นว่า มันมีอยู่ในตู้เย็นอยู่แต่ว่าที่เอามานี่อยากใส่มันเบิด ถุงที่เอามาอยากใส่มันเบิด แล้วพี่น้องกินนำกันแซ่บๆเอาให้สามีกันปึ๊บอืมเพิ่นสามีกินเก่งพี่น้อง
Ist noch immer noch was Bacon da.
ลูกชายก็มากินมื้อนี้ลูกชายไปอยู่กับพ่อเขา ไปส่งเขาตั้งแต่เช้าเพราะว่ายายใสก็ต้องทำงานนั่นเขาจะมาส่งไม้ไม้สำหรับเฮ็ดเอ่อก่อไฟหน้าหนาวเฮ็ดงานหนักก็เลยให้เพิ่นไปพักผ่อนกับพ่อเพิ่นวันอาทิตย์เพิ่นค่อยกลับมาแล้วก็มาเรียนอยู่บ้านต่อยังบ่ได้เปิดโรงเรียนเลยลูกชายกับพี่น้องสามียายสายเพิ่นไปประเทศไทยครั้งแรกที่ไปนำยายสายสองปีที่แล้วปีก่อน ปีก่อนๆโอ้ยเพิ่นดีใจว่าฉันได้กินเบียร์ช้างไทยครั้งแรก เบียร์ช้าง
Oh, Schang.
อร่อยนะ
Bier Schang Aroy, Mark Mark.
อือหือเบียร์ช้างอร่อยมากๆค่ะ
Nee, das hören die ja auch.
หึ
Das hören die ja auch. Deine YouTube-Fans.
ยายสายไปอันหยังก็ไปร้านเอเชียไปซื้อของพวกมาม่าพวกของแห้งน่ะ พวกข้าวสามีเพิ่นเห็นเบียร์มันเป็นร้าน มันมีร้านเอเชียของคนจีนน่ะ เขาเอาเบียร์สิงกระป๋องมาขาย โอ้ยเพิ่นเป็นยืนเบิ่งยืนยิ้มเลยเพิ่นจะซื้อก็ซื้อยายสายบอกอืม
Tiger Beer ist auch ganz gut.
เพิ่นซื้อสามสี่กระป๋องมั้ง
Trinkt, trinkt der Arbeitskollege aus ähm, von den Philippinen ganz gern.
เนี่ย
Hm? Äh, Malaysia, nicht Philippinen.
เออ
Malaysia.
คนอันหยังก็เพิ่นมีเพื่อนร่วมงานมามาดูไบเนาะทำงานเจอกันอยู่พู้นนะเป็นพวกพนักงาน
Aus Malaysia kam der Kollege.
เพิ่นมาจากมาเลเซีย เพื่อนร่วมงานเพิ่น
Guter Kumpel.
เอ่อ กิ๊กชอบกินเบียร์ซิงกินกินเบียร์คือกันเพิ่นว่า
Guter Kumpel, guter Freund.
เป็นเพื่อนที่อ่าสนิทกันที่สุดเพิ่นว่า แล้วก็เพิ่นเคยไปอืมทำงานอยู่มาเลเซียไม่ได้สามีนะไป wie wie lange du war in Mal Malaysia arbeiten?
Äh, Mal- Malaysia, zweieinhalb, zwei, drei Monate.
อ่าสามสามเกือบประมาณสามเดือนนี่แหละมั้ง Drei Jahre drei Monate oder?
Ja, zwei, zwei bis drei Monate.
สองเดือนถึงสามเดือนนี่โอ้ยาแม่นแม่นสองเดือนถึงสามเดือนยายใส่ก็บ่ได้ตั้งใจฟัง มีเบคอน น้ำจิ้มยายใส่ใกล้จะเบิดแล้วพี่น้องมึงนะแซ่บหลายพี่น้อง แล้วค่อยเจอกันเด้อหวัดดีจ้าบ๊ายบายนายชัด
Bye bye, สวัสดีครับ.